น้ำมันลุงนี่ หยุดเลย
อุ้ยอีกแล้ว
ขโมยเลยขโมยมะยมเหรอ
กระดักกระดัก ถามลูก
เฮ้ยลง บ้าขโมยมะยมเลยเอาแก้มมาเร็ว อามี มาโต้อามี ดูอีกทีนึง อ้าของมะยมนี่ นี่ มะยมอีกทีนะดกบ้าเลย หอมหอมเลยลุงหอมเลย เร็ว ตายสิวะ เร็ว เร็วเร็ว <laughs> มาลุงเร็ว เออคือน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีราวไอ้พี่นะ อาจจะมีราว
มากินข้าวน้ำกันนะ
อันนี้รกก่อนพรุ่งนี้ค่อยเคลียร์ ทำราวก็ดีนะครับ แต่มาได้ถือว่าผ่านแล้วใช่ไหม
อุ้ย
อืม
ประเด็นเหนื่อยเลยนะ อามีไข่เม็ดด้วย
ไม่ต้อง คุณทำไม่กินแหละ มันอร่อยจริงๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า ลุงหอมนะ เออเออไอ อืม
มีไอ
อืม
อร่อย
อืม
เยี่ยม
อืม
อืม
มีไอ
เต้น
ให้แม่มเลย ฮะ นี่ ใส่ไอเลย ฮะ
หาบ้าไป
ฮะ ใส่ไออะ
ยายดู
ฮะ ไอใช่นะ ไอใช่นะไอใช่นะ
ไข่เม็ดทิมนำเนอะ
อืม
กูแบบแบบ อันนี้ ไข่เม็ดแบบนี้ปูจะเลย
อืม
จูจะเลย
มา
ซึ่งไอ้ขี้เรื่องว่ากอโอน
อืม
เต็มเลย ไม่ต้องกินเลยแบบไม่ต้องแล้ว
อื มครับ เลย นี่น้องเบียร์ นี่น้องกะลี อันนี้น้องอัมมี่ นะครับผม
แซ่บปะ
แซ่บป่ะ แซ่บป่ะ
แซ่บ
เอาเอาอีกอีกไปเอาไปไปไป ไปมาเร็วเร็ว ฮะ เอาอีกไป
ไปไปเอาไป
เร็ว
ไป
เร็ว
ไปแน่
อืมเออ เออดีเออ
กินบุ้งก่อน
เอาตัวใหญ่เร็วตัวใหญ่เร็ว
เพื่อ
อืม เฮ้ย เบียร์กินเบียร์ ตัวใหญ่เบียร์
อามี่
อืม
อย่าขึ้น
ตามไปตะไคร้ไหม
นี่คุณแฟนมึงลิ ไม่จอยเลยลิอ่ามันต้องขึ้นมา
อืม
อาจารย์เอาตัวเดียว
เอาตัวเยอะ
ฮะ เอาตัวเนี้ย
เอาตัวเยอะ
โอ้
ขึ้นมาแน่นๆชงเชงหน่อยกว่า คือลิงนี่
วิ่งเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ช้า
โอ้ลิงลองจี้ลิงอ่ะลิงลองจี้ลิงฮะ อืมจะคน
โอ้ทีเดียว
อืม
แล้ว พีคจุดยอดวิวทะลุล้านเลยแหละ
อืมตัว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 เบี้ยตัว
ตกไปเก็บเลยดิ
ตัวตัวช่วย
อะไรด้วยเวียเวียตาคอนเทนต์อะไรนะ ตาคอนเทนต์ตาคอนเทนต์
ดูละดูละเนี่ย
กูไม่อยากเจ็บตัว จ้างห้าแสนเอาไป ไม่คุณค่าอะไร จ้างห้าแสนกีบ
อืมเอาต่อก่อน อืม อืม เออ อืม
เจ็บไปแล้วหนังแอมไปเลย
อืม
ไออาร์มเก็บด้วยนู่นข้างล่างไม่เก็บ
อืม
ไม่เก็บ ไออาร์มลองเก็บ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเจอหนากูตีละกัน ไออาร์มเก็บดูค่ะ
ไงล่างพี่จ๊ะ ยึดไงล่างยึด
ไออาร์มยายนะ
ลุงหอมไปให้ลุงหอมแล้ว
มารุ ลุงจังกล่องจะหน่อยใจเขา
โอ้คนแรงเลย
เออ
ไปตาสวิตเตอร์ มาเร็วยมมา
แม่เอาปะตาย
เจียวเร็ว
คุเล่ไปนะ มาบวนอ๋อ
กินเลย
ตาช็อกไว้ด้วย ตาช็อกไว้ด้วย
เออยี่ ไอ้กินอะไรเนี่ยไอ้กินเด็กไอ้กินอะไร กินเยอะ นี่ลุงเฮ้ย เอา หุ่นตุ้ม อืม เออ อืม
ไม่ต้องคายเม็ดออกด้วย
อืม
คายเม็ด นี่จะต้องกัน มันกระปุกโอ้
กินยม กินยมบ่เบี้ยวเว้ยอาจารย์ ฮะ หรือไอ อะไรเด้อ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 เอาเอา เอาหมดเลย
เนาะ
กินแรงดิ เออ อืม
เนาะ
เงาะโอ้ อืมอ่ะ อ่ะ ดูที่ดูดูกินมะยมนี่ดู ไม่มีรสน้ำตาไม่ได้เปรี้ยวนั่นน่ะ ดูดูดู ลูกลุยอายไปธรรมดา พูดนะพูดนะพูดนะ
เยี่ยมมันนะเยี่ยม มาเยี่ยมไหมอ่ะ
พูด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 
เยี่ยม
เออ
สวัสดีครับกล้องแม่เมื่อกี้
ไปดิไปดิไปดิยายายา
สวัสดีครับกล้องแม่สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับแม่เร็ว
ปาตัว ตีบาสบฮะ โอเคนะครับผม ดูอามี่ลุยอายกินส้ม ของแท้นะครับอีกทีนะ กินไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเลยสบายใจเลย อืม <coughs> โอเคครับรอครับรอสวัสดีครับ